สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างคะ หลับสบายกันไหมเอ่ย ยังไงก็นอนหลับให้เพียงพอนะคะ ดื่มน้ำมากๆนะคะ แล้วก็ป้องกันตัวเองด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กัน วันนี้เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ วันนี้หน่อยได้ อ่า เปลี่ยนผ้าปูใหม่ อีกแล้ว จริงๆแล้วไพ่อันนี้หน่อยได้มา สักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ ไพ่คลายนะคะ ซึ่งเป็นชุดที่ อ่า ที่สั่งตั้งแต่ อ่า เป็น pre-order นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือนะคะ ได้เอาผ้าปูมาใช้นะคะ แล้วก็เห็นไหมหลังไพ่กับผ้าปูเหมือนกันเลยนะคะ สวยงาม เป็นสาวน้อย น่ารักนะคะ ให้เข้ากับธีมวันนี้ ตื่นมาเช้าสดใสมากๆ อากาศดีๆนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน วันนี้หัวข้อเลยก็คือ เขาคนนั้นคิดอย่างไรกับเรา อืม ไปในสายของความรักความรู้สึก หรือว่าในความสัมพันธ์นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าคนที่อยู่ในความคิดของคุณเนี่ยนะคะ เขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับเรา ขอให้คุณนะคะ คิดถึงหน้าเขาคนนั้นนะคะ แล้วก็อนุญาตนะคะ ให้หน่อยได้เปิดไพ่ออกมานะคะ จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาฟังกันนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ทุกคน มันเป็น อ่า general เนาะ เอาเป็นว่าฟังไว้นะคะ เพื่อความสนุกเหมือนนิทานก็ได้นะคะ เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวมาดูตัวตนของ เราก่อนนะคะ ตัวตน ตัวตน ตัวตนของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้เป็นใครนะคะ มาดูกัน ขออนุญาตนะคะ ครูครูบาอาจารย์ นะคะ นึกถึงหน้าเขาไว้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูตัวตนของคุณก่อน ยอมรับความจริง อืม คนที่คุณนึกถึงคือคนที่คุณเคย จบกันมาแล้วเหรอคะ ยอมรับความจริง แตกแยก เผชิญหน้า โอ้โห ไม่ธรรมดา ความสามารถ มีเป้าหมาย โอเคหน่อยรู้ละ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ที่เราถามว่า นะคะ ใครคนนั้นเขาคิดอย่างไรกับเรา คนคนนี้น่ะนะคะ ตัวตนของคุณ อ่ะ เดี๋ยวดูตัวตนก่อนเนาะ เดี๋ยวจะหลงไปอีก ตัวตนของเข้ามา ของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้คือคนที่ move on แล้ว แสดงว่าคนที่คุณเข้ามานะคะ คิดถึงเขา หรือคนที่อยู่ในความคิดของคุณที่คุณดูคลิปนี้น่ะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ในสังคมเดียวกันกับคุณ มีปฏิสัมพันธ์กับคุณแล้ว หรืออาจจะมีความไม่เข้าใจกัน ผิดใจกัน หรือบางคนอาจจะแยกย้ายกันไป เพราะ การงาน หน้าที่ หรืออาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลกันก็ได้นะคะ พลังงานของคุณณเวลานี้ถามว่า move on ได้ไหม ก็คือ move on โดยการใช้ชีวิตนะคะของตัวเองไปนะคะ แล้วก็อาจจะมีในบางครั้งที่ยังรู้สึกถึงเขาคนนั้นอยู่ มันอาจจะเป็นในลักษณะของบางคนอาจจะอยู่ในพื้นที่เดียวกันที่ยังต้องได้พบได้เจอกันอยู่นะคะ ได้เหมือนกับมีปฏิสัมพันธ์กัน แต่ด้วยความที่บางทีมันอาจจะเป็นในลักษณะของต่างคนต่างไม่แสดงความรู้สึกเดินผ่านกันไปมา หรืออาจจะพบเจอกันในสังคมทางโลกออนไลน์ ซึ่งอาจจะเป็นช่องทางในการที่คุณกับเขาคนนั้นเนี่ยยัง มีการเชื่อมต่อกันอยู่ นะคะ ก็คือประมาณว่าอาจจะเคยมีความในใจ อาจจะเคยสงสัย อาจจะเคยมีความรู้สึกดีๆ และยังมี connection กันอยู่ มีการปฏิสัมพันธ์ หมายถึงว่ายังมีช่องทางการติดต่อกันอยู่ ไม่ได้บล็อกกันไปเลยในชีวิต แต่เพียงแต่ว่าความรู้สึกอาจจะไม่เหมือนเดิมนะคะ บางคนอย่างที่หน่อยบอกที่เปิดมาได้แปดถ้วยเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะคะ มันเป็นในลักษณะของคุณได้ move on ออกมาแล้วนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณเคยชอบ อาจจะเป็นแฟนเก่า คนรักเก่า หรืออาจจะเป็นคนที่เคยมีปฏิสัมพันธ์ มีความรู้สึกดีๆให้กัน ซึ่งณเวลานี้ต่างคนก็อยู่ในพื้นที่ของกันและ ต่างคนก็อยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ ไม่ได้มีการมา ปฏิสัมพันธ์กันอย่างชัดเจนนะคะ อันนี้ค่ะคือห้าไม้เท้า อาจจะเป็นคนในวงการทำงานของคุณก็ได้นะคะ คนที่ต้องมีการติดต่อพูดคุยกันในเรื่องของการทำงานนะคะ แต่อาจจะด้วยความที่ความรู้สึกอาจจะไม่เหมือนเดิม หรือมีข้อสงสัยภายในจิตใจ แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะพูดคุยกันได้นะคะ ก็เป็นได้นะคะ เนี่ยมีการเผชิญหน้ากัน แต่ว่าณเวลาเนี้ยที่หน่อยบอกว่าคุณ move on ได้แล้วนะคะ แล้วก็ต่างคนก็ต่างมีเป้าหมายในชีวิตเนาะ อัศวินถือเหรียญเอ่ยนะคะ ราชาถือไม้เท้าเอ่ยนะคะ Strength นะคะ เนี่ยนะคะ ณ ตอนเนี้ยต่างคนต่าง move on ต่างคนต่าง อ่า เขาเรียกว่าไปใช้ชีวิตกัน นะคะ ไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์ในลักษณะของใกล้ชิดกันเหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ว่าเป็นในลักษณะผิวเผิน หากคนที่คุณนึกถึงอยู่มีลักษณะประมาณนี้นะคะ ก็สามารถดูต่อได้เลยนะคะ เพราะว่าเรามาถามว่า ใครคนนั้นนะคะ รู้สึกอย่างไรกับเราใช่ไหมที่หน่อยหัวข้อเนาะ เขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับเรา ซึ่งคนที่เรามาถามเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ไม่ใช่คนที่คบกันแล้วแหละ มันต้องอาจจะเป็นเนี่ยมันก็เลยเปิดมาเป็นในเรื่องของคนเคยผูกพัน คนเคยรักคนในอดีตนะคะ ประมาณนี้ หรือว่าคนที่อยู่ในสังคม อยู่ในความ ปฏิสัมพันธ์กัน แต่ว่าไม่ได้มีในเรื่องของเชิงชู้สาวนะคะ เป็นคนที่เนี่ยบางคนก็เคยได้พบ ยังต้องได้พบได้เจอกันอยู่อะไรประมาณนี้ แต่ด้วยภาระหน้าที่ แต่ด้วยอะไรที่แบบที่ต้องได้ติดต่อประสานงานกันหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ณเวลานี้ต่างคนต่างเดินกันไปคนละเส้นทาง อ่ะ ทีนี้มาดูกันว่าแล้วเขารู้สึกอย่างไรกับเรานะคะ พอดีหน่อยเห็นไพ่ใบนี้มันอยู่วางอยู่ใกล้ๆกัน ซึ่งอันนี้เป็นตัวตนของเรา ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ที่เข้ามาดูนะคะ ไพ่ตัวตนหน่อยใช้ไพ่คลายที่เป็นผู้หญิง ส่วนไพ่ความรู้สึกของเขาคนนั้นหน่อยจะเอาไพ่อันนี้ดีกว่าน่ารักดีนะคะ เป็นเด็กผู้ชายน่ารักนะคะ ในการมาสอบถามมันจะได้ดูถึงความแตกต่างกันเนาะว่าตอนนี้นะคะเขารู้สึกอย่างไรกับเรานะคะ ซึ่งสถานการณ์ตัวตนของคุณค่อนข้างที่จะไปในทิศทางที่ อาจจะเห็นกันแล้วปิ๊งแวบบ้าง หรืออาจจะเห็นอะไรที่มากระตุ้นความรู้สึกแล้วนึกถึงเขาบ้าง หรืออาจจะเห็นโพสต์ของเขาแล้วทำให้รู้สึกบ้างอะไรบ้าง ต่างคนก็อาจจะมีเห็นนะคะความเคลื่อนไหวกันไปอ่ะทีนี้เรามาดูกันดีกว่า นะคะว่าแล้วเขาคนนั้นนะคะ คิดอย่างไรกับเรา ก็อย่างว่าเนาะบางคนก็ต้องอยู่ห่างกันเพราะหน้าที่ความจำเป็นนะคะ บางคนก็อยู่ไกลกันน่ะนะคะ ใช้โลกออนไลน์ในการสื่อสาร หรือบางคนก็อาจจะมีการนะคะย้ายถิ่นฐานบ้านเกิด หรือมันมีเหตุผลมากมายเนาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือบางคนไม่ได้ย้ายไม่ได้อะไรหรอกเพียงแต่ว่ารู้สึกว่าบางทีมันอาจจะไปกันไม่ได้ หรือว่ามันมีอะไรที่ทำให้คุณสองคน ยังไม่สามารถที่จะสื่อสาร ถึงกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหน่อยขออนุญาต ทำเป็นสาม สาม step แล้วกันนะคะ step แรกเลยก็คือคนที่จบกันไปแล้วหน่อยขอห้าใบให้กับคนที่จบกันไปแล้วขอโทษทีค่ะ อันนี้คือคนที่จบกันไปแล้วนะคะ ห้าใบเนาะ ห้าใบหรือยัง หนึ่ง สองสามสี่ ห้านี่คือคนที่จบกันไปแล้วและยังมีคอนแทคกันอยู่นะคะต่อไปคือ อืมต่อไปคือคนที่ เคยมีความรู้สึกดีๆให้กันอ่ะ ต่อไปคนที่เคยมีความรู้สึกดีๆให้กันแต่ว่ายังไม่ได้ ปฏิสัมพันธ์กันชัดเจนแล้วกันเนาะ นะคะ คนที่ อาจจะอยู่ในวงสังคมเดียวกันนะคะมีความรู้สึกดีๆให้กันอะไรประมาณนี้นะคะสอง สาม สี่ ห้า แล้วอีกอันนึงหน่อยขอดูในลักษณะของคนที่ต่างคนต่างมองกัน ต่างคนต่างกักกันนะคะ ยังไม่ได้มีสถานะใดๆนะคะ อาจจะเห็นหน้ากัน เห็นหน้าค่าตาส่องกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อันนี้วันนี้จะมาในรูปแบบใหม่ เดี๋ยวเวลาเดี๋ยวหน่อยทำ time stamp ไว้ให้นะคะทุกคน อ่ะ ดู ดูคนที่เคยใช้ชีวิตร่วมกัน คบหากัน มีครอบครัวกัน แต่ต่างคนต่างแยกย้ายออกไป มาดูกันนะคะ อืม เขารู้สึกอย่างไรกับเรา มันยังมี คือทุกคนคะ อ่ะ ดูเป็นภาพโดยรวมเนาะ มี Temperance ก็คือการปรับสมดุล แต่ Devil มันเป็นในลักษณะของยังคิดถึงกันอยู่นะคะ แต่ว่าก็ต่างคนก็ต่าง อืม มันเป็นในลักษณะของต่างคนต่างแยกย้ายกันไป แต่ยังดูความสำเร็จ ความพัฒนาการของกันและกันอยู่นะ แต่ด้วยภาระหน้าที่ แต่ด้วยสิ่งที่ต้องทำเนี่ย มันอาจจะไปในคนละทิศทางนะคะ หรือว่าความจำเป็นอะไรบางอย่าง ที่ทำให้คุณสองคนเนี่ยต้องแยกย้ายกันออกไป แต่หน่อยมีความรู้สึกว่าเอาจริงๆนะคะ ในส่วนลึกเขาเนี่ยนะคะ เขายังมีความผูกพันกับคุณอยู่ ยังมีความรู้สึกดีๆ หมายถึงว่ายังมีสิ่งดีๆให้กันอยู่ แต่ด้วยชีวิตที่ต้องดำเนินต่อไป แต่ด้วยเหตุผลอะไรมากมายนะคะ ที่ทำให้คุณสองคนต้องได้แยกย้ายกันไปเนี่ย มันก็เลยอาจจะทำให้ต่างคนก็ต่างต้องโฟกัสในชีวิตของตัวเอง เส้นทางของตัวเองไปนะคะ สี่เหรียญมันเป็นความ มันเป็นความมั่นคงในพื้นที่ของตัวเองอะค่ะนะคะ มันเป็นความมั่นคง มันเป็นความรู้สึกยึดติด ถามว่าเขายึดติดไหม อืม หน่อยมีความรู้สึกว่าใครคนนั้นถึงแม้เขาจะมีใครคนใหม่ หรือยังไม่มีใครคนใหม่เนี่ย หน่อยก็มีความรู้สึกว่าในทุกๆครั้งที่เป็นในเรื่องของช่วงเทศกาลที่เคยมีอะไรหรือว่าเห็นอะไรที่ทำให้นึกถึงกันเนี่ย เขาก็ยังคงนะคะ เข้ามาดู เข้ามาส่อง เข้ามา อ่า ดูความเคลื่อนไหวของคุณอยู่นะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นในลักษณะเหมือนกับแบบ อ่า ต่างคนก็ต่างที่จะ move on กันไปได้แล้ว บางคนก็อาจจะมีความรู้สึก อ่า หมายถึงว่าจบกันไป แต่ก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ คอนแทคกันได้ อะไรประมาณเนี้ยนะคะ แต่หน่อยมีความรู้สึกว่า น่าจะเป็นคุณมากกว่าที่มีความรู้สึกว่า อ่า อาจจะ อ่ะ ไม่ต้องบล็อกก็ได้ ให้เห็นความ อ่า สัมผัส ให้เห็น เขาเรียกว่าอะไรอะ ให้เห็นชีวิตของกันไป แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ต้องทักทายกัน ไม่ต้องอะไรกันหรอก อะไรอย่างเงี้ย ต่างคนต่างอยู่กันไป หน่อยกลัวจะเป็นฝ่ายคุณมากกว่า นะคะ แต่พอดีอันนี้เรามาถามว่าแล้วเขารู้สึกอย่างไร เขาก็ยังมีความผูกพันอยู่เนาะในเรื่องของการที่เราเคยใช้ชีวิตร่วมกัน แต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างนั่นแหละ ที่ทำให้คุณสองคนนะคะ ต้องได้จากกันไป เราจะไม่พูดถึงบุคคลที่สอง สาม สี่เนาะ เอาเป็นว่าแยกย้ายกันแล้ว ต่างคนต่างอยู่ move on กันแล้วนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณก็คือ หากเห็นคุณมีความสุขเขาก็ดีใจ แต่สำหรับคุณหน่อยมีความรู้สึกว่าบางทีน่าจะอยู่ในจุดที่ว่าฉันมีความสุขแล้วไม่ต้องมาสนใจอะไรประมาณนี้ แต่ก็ไม่ได้บล็อกไม่ได้ปิดกั้นการมองเห็นนะคะ ก็ให้เห็นไป แต่เพียงแต่ว่าถ้าให้วกกลับมาก็อาจจะไม่ได้แล้วอะไรประมาณนี้ นะคะ อันนี้เป็นตัวคุณ อ่ะ ทีนี้มาดูต่อไปกองที่สอง กองที่สองนี่คือสำหรับคนที่ อ่า มีความรู้สึกดีๆให้กัน แต่อาจจะอยู่ในวงสังคมเดียวกันนั่นแหละนะคะ เหมือนกับลักษณะต่างคนก็ต่างมีปฏิกิริยา เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็อาจจะยังหยั่งเชิงกันอยู่ อะไรกันอยู่ อะไรอย่างเงี้ย เรามาดูกันนะคะ <laughs> แหม ก็มีแอบส่องแอบมองกันบ้างเหอะนะคะ ยังแบบมีความห่วงใยห่วงหา แต่เพียงแต่ว่า แต่ว่าไพ่ อ่า เนี่ยกองที่สองเนี่ยนะคะ สำหรับคนที่แบบกำลังกักกักกันอยู่เนี่ยนะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณเนี่ย ที่เห็นหน้าค่าตากันอยู่ หรือว่ามีปฏิสัมพันธ์กันอยู่ อันนี้กองที่สองคือมีปฏิสัมพันธ์กันนะคะ ในเรื่องของอาจจะงานก็ดี การติดต่อธุรกรรมก็ดี เพื่อนของเพื่อนก็ดี หรืออะไรก็ดี มี อันนี้ยังมีการติดต่อกันอยู่นะ แต่ว่าเป็นในลักษณะ อ่า มองมองกัน แต่ว่ายังไม่มี อ่า เขาเรียกว่ายังไม่ได้เชื่อมโยงกันชัดเจนนะคะ หน่อยดูแล้วเป็นในลักษณะของต่างคนก็ต่างมีความสุขในพื้นที่ของตัวเอง กำลังพยายามที่จะแสดงความสุขออกมานะคะ แสดงความสุข ฉันมีความสุข ฉันอยู่คนเดียว ฉันก็แฮปปี้ อยู่โสดๆอย่างนี้ไปนะคะ ให้คนเขาเสียดายเล่นอะไรประมาณนี้นะคะ ในลักษณะที่แบบว่านึกถึงกันตอนที่แบบเหงาๆ ตอนกลางคืน ตอนที่ไม่มีใคร ต่างคนก็แต่ต่างแอบส่องนะคะ ได้แต่แอบส่องแอบมองกันอยู่นะคะ ถามว่าเขามีความรู้สึกยังไง หน่อยว่าเขาน่าจะอยู่ในจุดที่ไม่กล้าเข้ามานะคะ เพราะว่าด้วยตัวคุณอาจจะเป็นคนที่มีพลังงาน energy ของคนที่มีความรู้สึกว่าฉันไม่ต้องการใคร คุณอาจจะปล่อยพลัง energy แบบนี้ออกไปก็ได้นะ เพราะว่าคนที่อยู่เป็นโสดก็ดี หรือคนที่เคยเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ดี หรือคนที่อยู่ในสถานะที่แบบ เคยผิดหวังในเรื่องของความรักมาน่ะ พอมาอยู่ในจุดที่มีความสุขหาความสุขได้ด้วยตัวเองแล้ว เติมเต็มได้ด้วยตัวเองแล้วอะ มันจะกลายเป็นเนี่ยนะคะ เหงาบ้างไหมก็เหงา แต่ว่าถ้ามีใครเข้ามาแล้วไม่ดี เท่าตอนที่ตัวเองอยู่คนเดียวเนี่ย ฉันก็ไม่เอา ทั้งๆที่อาจจะมีคนในใจหรือว่ามีคนที่แอบชอบแอบมองนะ นะคะ แล้วก็มีเอ๊ะ สงสัยในความสัมพันธ์ สงสัยในสายตา สงสัยในปฏิกิริยา แต่ถ้าเธอไม่แสดง ฉันก็ไม่แสดง ต่างคนต่าง ต่างคนต่างมีอีโก้อะนะคะ ฉันก็คิดว่าฉันแน่ อืม ส่วนเขาก็คิดว่าเขายังไม่กล้าเข้ามาด้วยความรู้สึกที่ อ่า คุณแสดงออกไปอย่างชัดเจนว่าฉันมีความสุขดีกับการที่ฉันอยู่อย่างแบบ คนเดียวฉันก็มีความสุข คนเดียวเก๋ๆไปนะคะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้อาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ได้นะ แต่บางทีคุณอาจจะแสดงให้โลกรู้ก็ได้ว่าพลังงานของคุณเป็นในลักษณะที่แบบว่า ปากอาจจะบอกว่าไม่ต้องการใครไม่อยากมีใครแล้ว เคยผิดหวังมาแล้ว หรือเห็นคนรอบข้างมีความผิดหวังมากมายก็เลยไม่อยากเป็นแบบนั้น หรือรู้สึกว่าอยู่ใช้ชีวิตคนเดียวจะไปไหนก็ได้ไป อยากที่จะ อ่า ไปเที่ยวไปกินอะไรก็ได้ไป ทำอะไรก็ไม่ต้องปรึกษาใคร ไม่ต้องมารอ ไม่ต้องมาคอยรอใครว่าจะกลับมาตอนไหนทำอะไรอยู่กับใคร เนี่ยคุณแสดงออก ออกไปให้คนทั้งจักรวาลนะคะ รับรู้ว่าคุณน่ะมีความสุขแล้วณเวลานี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คนที่คุณเอ๊ะในใจเนี่ย ที่คนที่เห็นกันอยู่เนี่ยนะคะ หรือว่ามีปฏิสัมพันธ์ในโลก ในชีวิตจริงเนี่ยนะคะ ทำให้เขารู้สึกว่าเขาก็ไม่กล้าที่จะเข้ามาหรอกคุณ เพราะเขาก็รู้สึกว่าคุณก็แสดงชัดเจนว่าคุณก็ไม่ได้ต้องการมีใคร เพราะฉะนั้นไม่เข้ามาดีกว่า ในลักษณะเหมือนกับแบบถ้าเข้ามาแล้วมันแบบผิดแผนไม่เป็นไปอย่างที่คิด หรือว่าคุณไม่ได้ต้องการเขาจริงๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เขานะคะ เฟลได้ กลายเป็นคนที่ไม่มีตัวตนไปอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือความรู้สึกเขานะ อ่ะ ทีนี้มาดูกองที่สาม อันนี้คือสำหรับคนที่ไม่มีใครทั้งคู่ แล้วก็โสดโสด อาจจะมีใครที่คุณ เอ๊ะ ชอบอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอยู่ในใจ เห็นกันในโลกออนไลน์ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือค่อนข้างที่จะห่าง อันนี้คือ ดีฟหน่อยนะ อันนี้คือลึกหน่อย เคยคบ เคยใช้ชีวิตร่วมกันแล้วจากกันไป อันนี้เป็นในลักษณะก้ำกึ่ง ก้ำกึ่งก็คือมีความเอ๊ะภายในใจ แต่ว่าอันนี้เป็นในลักษณะคนที่เราแอบรักแอบชอบแล้วกันเนาะ คนที่มีสังคมเดียวกัน คอนเน็กชันเดียวกัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้ อันนี้เป็นคนที่เราแอบชอบมาดูกันดีกว่าว่าเขาจะรู้ไหม <laughs> ว่าเราแอบชอบหรือว่าเขารู้สึกอย่างไรกับเรา เห็นไหม น่าจะเป็นในลักษณะคนที่อยู่ใน โอ้โห เขารู้สึกอย่างไรกับเราเหรอ เขารู้สึกว่า เขารู้สึกผูกพันกับคุณน่ะค่ะ แต่ว่ามันยังเป็นในลักษณะของ อ่า คืออย่างที่หน่อยบอกเนาะ ว่ามันเป็นในลักษณะของเป็นคนที่อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงก็ได้ เป็นเพื่อนกันในโลกออนไลน์ก็ได้ หรือนานๆเจอกันทีก็ได้ ด้วยสังคมหรือบริบทอะไรที่คุณสองคนต้องเคยเจอกันตัวจริงนะ นะคะ หรืออาจจะเป็นในลักษณะที่นานๆไปสัมมนาแล้วเจอกันทีนะคะ หรือคุณไปติดต่อธุรกรรมเคยติดต่ออะไรไว้ แล้วก็ได้คอนแทคกันมา อย่างเงี้ย ประมาณนี้ หรือว่าอาจจะเป็นคนในที่ทำงานเดียวกันก็ได้ ที่มันมีความรู้สึกแบบไม่กล้าที่จะแสดงออกอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยเป็นในลักษณะเหมือนเราแอบมอง แอบดูเขาอยู่ เนี่ยมันก็เลยเป็นสามเหรียญ มันเป็นในลักษณะของมันต้องมีการเชื่อมต่อกันในโลกแห่งความเป็นจริง ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ อันเนี้ยสิบดาบขึ้นมาเลย นอกนั้น โอ้โห นอกนั้นเป็นเหรียญ เหรียญซะเป็นส่วนใหญ่ คนที่คุณนึกถึงคนนี้เนี่ย อืม มีความเป็น มีอายุห่างกันมากไหมคะ หน่อยขอถาม เพราะว่าพลังงานออกมาเป็นในลักษณะของ นึกถึงเขา เพราะว่าเขาอาจจะทำให้เรามีความกระชุ่มกระชวย <chuckles> เป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกแบบอาจจะอยู่ในที่ทำงานเดียวกัน รู้สึกเครียดมา แล้วพอเห็นเขาหรืออะไรแล้วรู้สึกแบบ เออ คนคนนี้น่ารักจังเลย คนคนนี้ตรงสเปค หรือคนคนนี้ทำอะไรแล้วแบบว่าทำให้เรารู้สึกกระชุ่มกระชวย แต่ถามว่าจะเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์หรืออะไรไหม น่าจะไม่นะคะ เพราะหน่อยดูแล้วลักษณะน่าจะเป็นคนที่ อ่า ต้องได้มี connection กัน แล้วแบบต่างคนก็ต่างแบบไม่ได้อยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่มัน อ่า ลึกซึ้งอะ ขอให้ต่างคนต่างใช้ชีวิตของตัวเองไป ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบไป แล้วก็เหมือนกับทุกครั้งที่ต้องการกำลังใจหรือว่าเข้าไปได้เห็นหน้าฟีดเขาแล้วแค่เนี้ยก็มีความสุขแล้วอะไรประมาณเนี้ยนะคะ อันนี้คือความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราด้วยนะ ไม่ใช่เราอย่างเดียว หน่อยคิดว่าต่างคนต่างมีพลังบวกให้กันน่ะ เหมือนกับคุณก็พยายามแสดงความรู้สึก หมายถึงว่าใช้ชีวิตแบบมีความสุขของคุณไปนะคะ เป็นพลังงานบวกให้แก่กันไป โดยที่ไม่ได้ต้องการที่จะเข้ามา เข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง เพราะรู้สึกว่าไม่ยังไม่สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านเส้นกั้นนะคะ ในพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองได้ อะไรประมาณนี้นะคะ ต่างคนก็ต่างพัฒนาตัวเองไป ทำงานของตัวเองไป รับผิดชอบของตัวเองไป บางทีเห็นในหน้าฟีดว่า เออ คนนี้เขาทำนู่นนั่นนี่กิจกรรมต่างๆ แล้วคุณก็ดูแล้วคุณก็อาจจะกดไลค์ หรือว่า อ่า ไปคอมเมนต์อะไร ทำตัวปกติอะค่ะ เพราะว่าอาจจะอยู่ในจุดที่ไม่ได้ต้องการให้เข้ามาในชีวิต แต่เพียงแต่ว่าแค่เห็นเขามีความสุขแล้วก็สุขใจแล้วอะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณก็เช่นกันค่ะ เหมือนเป็นพลังบวกให้แก่กันน่ะ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้ลึกซึ้งถึงขั้นเป็นในลักษณะของความรักนะทุกคน มันเป็นในลักษณะของเขาอาจจะชื่นชมคุณ เขาอาจจะเห็นว่าคุณดูเป็นคนที่มีพลังงานบวก มีพลังงาน energy แห่งความสุขอย่างเงี้ย คือไม่ได้ทำร้ายกันน่ะค่ะ เป็นความรู้สึกที่แบบว่าเป็นกลาง กลางๆ เหมือนแบบมัน มัน stable น่ะ มัน มันแบบว่ามันไปได้เรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย ดูอยู่ด้วยกันนะคะ ก็มีความสุขได้ปฏิสัมพันธ์กันได้อะไรกัน แต่ไม่ได้มีความแบบอยากที่จะให้เขาก้าวเข้ามาในชีวิต อยากที่จะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่ง เพราะว่าหน่อยมีความรู้สึกว่าคุณเอาจริงๆแล้วก็อาจจะอยู่ในจุดที่ บางคนก็เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอะเนาะนะคะ หรือบางคนก็รู้สึกเคยผิดหวังในชีวิตมา เพราะฉะนั้นการจะมีใครเข้ามาเนี่ย บางทีคุณอาจจะปิดกั้นประตูตรงนี้แล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นการที่เราได้เห็นใครที่ทำให้เรารู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจเนี่ยนะคะ ที่หน่อยบอกว่าเด็กกว่า พอดีดูสินะคะ มีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้อง อันนี้ก็เด็กนะคะ เนี่ย อย่างเงี้ยนะคะ ก็เอาเป็นว่าเก็บเขาไว้ในพื้นที่แห่งความปลอดภัยนะคะ ถามว่าเขารู้สึกอย่างไร ก็น่าจะพอๆกันกับคุณนะคะ คนที่คุณนึกถึง แค่เป็นพลังบวกให้กันในพื้นที่ของแต่ละคนแค่นั้นเลยนะคะ เอาเป็นว่าไม่รู้ว่าจะตรงหรือไม่ตรงยังไง เพราะหน่อยก็ไม่ค่อยนะคะ เชี่ยวชาญในเรื่องของตรงนี้สักเท่าไหร่ แต่เอาเป็นว่าฟังไว้เป็นขำๆแล้วกันเนาะ ใครเคยเป็นหรือว่ารู้สึกอย่างไรอยู่ก็มานะคะ บอกเล่าสู่กันฟังได้นะคะ ใครที่ฟังมาถึงตอนท้ายนะคะ ก็ขอให้พิมพ์คำว่ายอมรับความจริงนะคะ การที่เราอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย กล้าเผชิญหน้านะคะ นะคะ กับโลกแห่งปัจจุบันน่ะ ไม่ว่าสถานะจะเป็นแบบไหน แต่คุณก็สามารถที่จะ move on นะคะ แล้วก็พาตัวเองไปสู่เป้าหมายได้ เพราะว่าคุณเป็นคนที่เห็นไหมคะ ราชินีถือไม้เท้า แล้วก็เป็นอัศวินถือเหรียญค่ะ พร้อมที่จะมุ่งทะยานไปข้างหน้า ถ้าเผื่อว่า อ่า ใครมาทำให้เราสะดุดเนี่ย คุณก็พร้อมที่จะนะคะ move on อย่างรวดเร็ว เพราะว่าเป้าหมายของคุณชัดเจนมากๆนะคะ เอาเป็นว่าหน่อยเป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะทุกคน โอเคค่ะ หน่อยไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย